นี่แหละครับ ยางก้านดำเนี่ยมันสิออกช่วงอากาศเย็นนะครับ พออากาศเริ่มเย็นมันก็เริ่มออกนะครับ เกือบครึ่งถ้วยเนาะครับ แต่กี้บ่มีน้ำยางเด้ครับแต่กี้นะ ได้แต่ขี้เส้นนะครับ มากรีดแต่ละวัน ใจก็บ่เอาแล้ว ปุ๋ยก็บ่ใส่เอานะครับ ทีนี้ต้นมันตายก็มีบัดนี้ครับบ่ใส่ปุ๋ยนะ ทีนี้ก็เอาฝุ่นนั่นปุ๋ยคอกเฮานี่แหละครับมาใส่นะ พอใส่ปุ๋ยคอกแล้วปีนี้มากรีดเบิ่งคือสิไคๆแน่พอได้หยอดน้ำกรดอยู่หั้นนะครับ ก็ได้ขายหลายเทื่อแล้วเด้ครับนี่เป็นน้ำหน้ามันต่ำบ่หยังวะก็มาดูใกล้ๆกันบัดนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นยางสองห้าหนึ่งนะครับ ยางสองห้าหนึ่งนี่ก็มันออกอยู่แล้วเนาะครับ ก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละครับกับสองห้าหนึ่งนะแต่ว่ายางยอดดำนี่หั่น ไม่คิดว่าอยากทิ่มพอเด้ เพราะว่ามากรีดยามใดก็ม่วนเต็มถ้วยก็เพิ่นก็สูงสุดก็บ่เกินครึ่งถ้วยนะครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าเห็นปีนี้แหละสิไคๆแหน่จักหน่อยนะครับ เป็นนำเอาฝุ่นขี้วัวมาใส่บ่หรือว่าเป็นนำน้ำมันต่ำ น้ำก็อยู่ใกล้ๆเด้นี่ครับ อันนี้ก็น้ำห้วยนะครับ เพราะว่าจกห้วยแหละครับ ขึ้นมายกเป็นคูนะ ยกเป็นคูแล้วก็มาปลูกเป็นสองแถวบัดนี้ครับ ก็รถสามล้อก็แล่นเข้าไปได้นะครับ คิดว่ามันอยู่ใกล้น้ำคิดว่าน้ำยางสิออกดี ก็บ่ปานใดนะครับ แต่ว่าสองห้าหนึ่งนั่นออก สองห้าหนึ่งนะครับ แต่ยางก้านดำนี่หันสักก็เห็นปีนี้แหละครับ น้ำยางนะ ทุกปีก็มากรีดยามใดก็ได้ลอกเอาแต่ขี้เส้นนั่นแหละท้องหลาย พอเรากรีดก็ไล่มีดพุ่นเด้ครับ ย้อยสวะๆๆๆนะครับ มันหายามมาหยอดน้ำกรดเลยได้ต้นละบ่วงละจองนะครับก็ปาบ่ใส่ปุ๋ยเอาเท่านั้นตัวว่าสิทิ่มแล้วต่อไปก็บ่ใส่ปุ๋ยก็ต้นตายไปก็มีนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ้าเอาหวนปุ๋ยมูลสัตว์ใส่ลงเบิ่งก่อนนะว่าซั่นจะว่าปุ๋ยมูลสัตว์ใส่ไปแน่แล้วก็ตามไปด้วยเคมีนะครับ มากรีดแล้วเห็นน้ำยางบัดนี้ครับ ก็คงมีเท่านี้แหละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับ